สบายวันเกิดน้องชายหนูค่ะ
ว่าไปเล็บเจ้าของ
มาจากกิมนะคะ
ไม่เหม็นเลยเหม็นจนดำ โอ้ยกิน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มาจะเกิดชิงมาเกิด มาจะเกิดชิงมาเกิด
Happy birthday to you Happy birthday to you
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่า
มันได้ทำนี่เด้อ มันใหม่มือ
ตัวใหญ่ก้อนน้อย มันก็ได้หน่อย
Happy birthday พี่มาร์คโคยจี Happy birthday นะคะ พี่มาร์คโคยจีนะคะลานหัวเขียนตัว
Happy birthday to you
มันบ่เคย
อุ้ยบ่แม่นมันเป่าบ่ได้เดี๋ยวน้ำลายมันถือเค้กมึงกินบ่ได้เดี๋ยวกูบอกไว้ให้
ไปไปไปให้บุกวี่ตัดไปเลย
ครบรอบจักปีแล้ว
สิบแปดปีสิบแปดปีบริบูรณ์
สมองสมองสมองมันละสิบแปดปี
สิบแปดปีบริบูรณ์
นี่พ่อกับแม่ค่ะ
กล้องแม่ลูกหลาน
ผู้ให้กำเนิดเกิดมาค่ะ หนูก็น้องชายนะคะ
เอากล้องมันเพียงอันนี้บ่มันเพียงรถตู้บ่ลูก
เที่ยงบัว
อ่ะ
มามา
ขอขอสัมผัสเนี่ยค่ะ คุณพ่อพานิชค่ะ
ครับ
คุณพ่อพานิชลูกลูกชายนี่ได้ได้ตั้งใจเฮ็ดบ่ก่อนลูกชาย
เฮ็ดเล่นๆนี่คือ
ลูกชายเฮ็ดเล่นๆ
แต่ว่าดอกไม้เฮ็ดอีหลี
ทำไมเฮ็ดอีหลี
หัวซักหัวขวม หัวซักหัวขวมผู้เดียวโดดโดด
อันนี้เป็นพ่อกับแม่หนูเองนะคะ
เอาสัมภาษณ์แม่
เดี๋ยวไปของงานใหม่แดนเซอร์อีกแล้ว
แม่เป็นยังไงอะ ลูกชายแม่เอาอีกแล้วซื้อแนวมาให้ได้ซื้อรองเท้ามาให้ได้ซื้ออีกแล้วพี่น้อง
มันจะจ้างคนอีกมื้อนี้หมื่นเจ็ดหาเงินหมื่นเจ็ดใส่ไปจ่ายเขา
โอ้ยแม่ใหญ่อยู่ ถึงมาหมอกมามาอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่ามีความรู้สึกจังไดแต่เลี้ยงลูกชายมานี่เลี้ยงมายากบ่
บ่เลี้ยงลูกสองคนเลี้ยงง่ายสำบายเบิดทุกคน เป็นบุญเป็นกุศลอยู่เลี้ยงลูก
คือเห็นด่ากันอยู่คุมื้ออยู่ซั่น
ออกง่ายเลี้ยงง่าย แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแม่งเอ้ยบ่ผ่าน ใหญ่ขึ้นมาเมื่อยเว้านำมันแต่รู้จักว่าใหญ่ขึ้นมามันสิเว้ายากปานนี้เอามันไปโพดแล้ว
ครึ่งค่อนชีวิตแล้ว เอาอวยพรให้ลูกนะคะบัดนี้
อืมยี่สิบ
ผ่านคลิปนี่ล่ะ
ยี่สิบเท่าใดล่ะบักอ้วนยี่สิบแปดยี่สิบเก้าติเมย
แปดยิบเก่าแล้ว
ป๊าดปานนั้นติ
ยิบเก่าค่ะ
โอ้ยมันบ่อยู่สิอวยพรให้มันจั่งใดดู
บอกบายมาให้พ่อกับแม่อวยพรให้มาเร็วๆ
มึงอย่าหยาบอย่ามึน
ขึ้นมาเร็วๆ
ให้เป็น ให้เป็นคนหูอย่าบอกยากปากเปียก
อ่าบ่มีดอกของยาก
แล้วยืมโดนไล่มันเฝ้าออกมาขึ้น
ให้พ่ออวยพรโลด
เอา
อืม
ให้พ่ออวยพรโอ้งูให้โอ้
อวยพร
แม่พ่อน
เฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้จังมาสิโตมันใหญ่เกิดมาแล้วเฒ่าโลดก็แม่นลูกชาย
พนมมือขึ้นให้พ่อกับแม่อวยพร
เอาเลยเนาะ
เนาะ
พนมมือขึ้นนั่งลงมึงนั่งเป็นบ่
เฮ็ดนำพ่อนั่งนำพ่อ
นั่งแม่ อืมนั่งให้ที่ให้จักรยานฮะ
อวยพรให้ลูกแหน่เฒ่า
เป็นคนหูที่ดีนะลูกเอ้ย
เอาอวยพร
มันสิเฒ่าไปหน้าเด้ มันบ่เป็นเด็กน้อยไปหน้าเลยลูกเอ้ย
มีสมองไปหน้าลูกเมื่อยให้
เอ
ให้มี
เว้านำ
อ
สมองในหัวนั่นน่ะบ่มันโตใหญ่ซื่อๆจะไล่สมองบ่ได้เด้อลูกเอ้ย เด้อ บอกหยังก็บอกง่ายๆอย่าให้บอกยากปากยาก
ไว้พ่อให้ได้เนี่ย ไอ้พ่อให้ได้เนี่ย
บ่ได้ด่าอันนั้นสอนไปนำเอาอยู่ดีมีแรง
ล่าสุดบ่อนเป็นกระเทยแล้วติใส่เสื้อสีชมพู
ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงอยู่ให้พ่อให้แม่ได้เพิ่งพาอาศัย
สาธุ
อย่าสิอาศัยแต่พ่อแต่แม่หลายพ่อกับแม่ก็เฒ่าแล้วเด้ออย่าจะคือแต่อาศัยแต่พ่อแต่แม่ ให้พ่อกับแม่ได้อาศัยเด้อลูกเด้อเอา
อ่า
มั่งมีสีสุขเจริญเจริญ
สาธุ ของแม่เด้เอาน้ำพอละติ
ให้ลูกแม่กับพ่อนำกัน
โอเค
แล้วอวยพรกูดูแล้ว
น่าสิเป็นคำด่า
เดี๋ยวพ่อเขาปล่อยมึง
อวยพรอวยพรอยู่ซุมื้อ
ไปเฮ็ดแนวกินสู่หมู่กินบัดทีนี้
ไปไปไป
ได้หยังกิน
เบิดมันตื่นเต้น ที่จริงแล้วมันบ่รู้เดะว่ามื้อนี้สิมี Happy Birthday มันนะคะ
เตรียมตัวสิออก
ปกติน้องชายหนูมันสิเป็นคนอยากอายเป็นค่ะพี่น้อง
ตูกินนี้แล้ว
มันกำลังสิแต่งตัวออกไปข้างนอกแล้ว แต่ว่าหนูได้ไปหาซื้อแนวกินตากฝนอยู่พู้น
ใช้น่ากิน
มันเขินมันเขิน
อีหยังวิดีโออะไรสดนี่
วิดีโอ
เอาไปเห็นน่ากิน
อาฝาก FC ติดตามพร้อม
ไปซื้อมา
ฝากร้านมัดกันยาง
ติด
บอบอสิปิดร้านแล้ว <laughs> มัดการอย่างคือสิปิดแล้วล่ะ <laughs> สิสิสิเฮ็ดวงเต็มที่แล้วบัดนี้สิบ่ได้ยากกับอย่างแล้ว
น่าสิเป็นมาด มาดการยางเจ๊ง
หลายบ่ซื้อ บ่ซื้อขวดใหญ่
บ่เจ๊งบ่เจ๊งปิดปรับปรุงเขาเอิ้น
ปิดโต๊ะ
ปิดปรับปรุง
ปิดปั๊ม
ขวดน้อยเสียเปรียบมันตัว
ถ้าสั่งมาจั่งอันนั้นติ
เพราะว่าบ่มีเวลาหาสิขอเฮ็ดงานเร็ว
บ่มีเวลาหาของเลยยากแฮงพานอน <laughs> ปาไปเฮ็ดมากิน
โอเค แล้วเจอกันค่ะ